คุณเคยสังเกตไหมว่าตัวเองมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่หรือเปล่า รู้สึกว่าตัวเองกินเยอะมากกว่าปกติ กินเร็วและควบคุมให้ตัวเองหยุดกินไม่ได้ แม้จะรู้สึกอิ่ม หรือมีความรู้สึกผิดภายหลังจากการกิน ซึ่งหากคุณมีพฤติกรรมที่กล่าวมาเหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็ คุณอาจมีความเสี่ยงเป็นโรคกินไม่หยุด โรคกินไม่หยุด หรือ binge eating disorder เป็นโรคที่ผู้ป่วยมีพฤติกรรมการกินอาหารที่ผิดปกติ เช่น มีพฤติกรรมการกินอาหารที่เยอะมากกว่าคนปกติทั่วไป แม้จะไม่มีความรู้สึกหิว กินเร็ว และไม่สามารถควบคุมตัวเองให้หยุดกินได้ กินจนทำให้รู้สึกอึดอัด แน่นท้อง และไม่สบายตัว และผู้ป่วยมักมีพฤติกรรมแอบกินอาหารเพียงคนเดียว เพราะรู้สึกอับอายต่อคนรอบข้างที่เห็นว่าตนเองกินอาหารในปริมาณที่มาก ภายหลังจากการกินอาหาร ผู้ป่วยมักจะเกิดความรู้สึกผิด เศร้า โกรธ และโทษตัวเองที่กินมากเกินไป ซึ่งอารมณ์และความรู้สึกด้านลบเหล่านี้ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นให้สารเคมีในสมองอย่างเกรลินและเลปตินทำงานกันอย่างไม่สมดุล จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรามีอาการกินอาหารที่มากกว่าปกติ และไม่ใช่ปัจจัยนี้เดียวเท่านั้นที่ทำให้เราเป็นโรคกินไม่หยุด แต่ยังมีอีกหลายปัจจัยอื่นๆ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคกินไม่หยุดได้เช่นกัน หนึ่ง สาเหตุจากพันธุกรรม หรือครอบครัวเคยป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับการกินผิดปกติ สอง การเสพติดหรือเคยล้มเหลวกับการลดน้ำหนัก สาม ขาดความมั่นใจ ความพึงพอใจในรูปร่างของตนเอง สี่ สาเหตุจากโรคอ้วน ห้า เคยผ่านเหตุการณ์สะเทือนจิตใจ เช่น สูญเสียครอบครัว หรือถูกทำร้ายร่างกาย หก มีภาวะทางจิต เช่น โรคซึมเศร้า โรคเครียด และโรคไบโพลาร์ โรคกินไม่หยุดสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัย แต่จะพบได้บ่อยมากที่สุดในกลุ่มอายุ สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี ซึ่งมักจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และยังพบได้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วน และผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกาย หรือ บี เอ็ม ไอ เกิน สี่สิบ อีกด้วย โรคกินไม่หยุดหากปล่อยไว้นานเข้า อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตใจ อันนำไปสู่การเกิดโรคต่างๆตามมา เช่น การติดสารเสพติดและแอลกอฮอล์ โรคซึมเศร้า โรคเบาหวาน โรคกรดไหลย้อน โรคอ้วน ภาวะไขมันในเลือดสูง และความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต แต่ไม่ต้องตกใจหรือกังวลไป เพราะโรคกินไม่หยุดเป็นโรคที่สามารถรักษาหายได้ หากคุณพบว่าตัวเองมีอาการหรือสัญญาณเหล่านี้เป็นเวลา หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ต่อเนื่องกัน สาม เดือน และรู้สึกว่าอาการเหล่านี้กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน คุณควรรีบเข้ารับการปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการวินิจฉัยโรคและเลือกการรักษาที่ถูกต้องตามสาเหตุและอาการที่เหมาะสมของแต่ละบุคคล เพราะโรคกินไม่หยุดไม่ได้เกี่ยวกับอาหารหรือความอยาก แต่เกิดจากบาดแผลทางจิตใจ การที่เราเข้าใจตัวเราเอง และการเข้าใจจากคนรอบข้าง ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจที่ดียิ่งขึ้น ด้วยความห่วงใยจาก เบสโนติก